สวัสดีค่ะ วันนี้พ่ออิ๋วพาลูกสาวลองชุดค่ะแม่
ใช้ได้หนึ่ง
ใช้ได้ไหมลูกใช้ได้ไหม หันมานี่หน่อยให้แม่แม่ดูหน่อย <laughs> แล้วค่ะชุดนี้ ตั้งแต่หอมอายุ7 เดือนค่ะ
โอ้ยสั่นหมดเลย
<laughs> กระโปรงเขินหมดเลยค่ะแม่ใช้ไม่ได้เลย
อันนี้เล็กแล้ว
อันนี้เล็กแล้วค่ะตั้งแต่หอม7 เดือนเชือกก็ไม่ถึงกระโปรงก็เขินค่ะ เอาลองชุดใหม่ลองชุดใหม่
มานี่
อันนี้อีกชุดหนึ่งค่ะ อันนี้ชุดไทยค่ะ โอ้เขินหมดเลยค่ะแม่ค่ะ อันนี้น่าจะได้อยู่เนาะ อันนี้น่าจะได้อยู่ค่ะ แต่ท้องเนี่ยจะมัดได้ไหมนี่ ไม่ถึง แล้วแต่ข้างหน้าอันนี้ก็ไม่ได้ โอ้แกะแล้วแกะแล้ว นานแล้วไม่ได้ใส่ชุด
ไหนลองอีกชุดหนึ่ง
ลองอีกลองอีก
สองชุดผ่านไป
สองชุดผ่านไปเขินหมดแล้วค่ะ หรืออันนี้ไม่ได้หรอกอันนี้ตั้งแต่3 เดือนนี่ตัวนี้ไม่ได้หรอกค่ะแม่เล็กไป ไม่ได้หรอกโอ้ดูค่ะตั้งแต่หอมอายุ3 เดือนค่ะ
สามชุดยังไม่ผ่าน
ยังไม่ได้สักชุดเลยค่ะแม่ อันนั้นบูนั่นเด้ชุดไทยฝั่งโน้นดิ
หัวนี่
อันนี้ได้ไหมได้ไหม
เป็นยังไงอย่างนี้บ่
อันนี้เพิ่งชุดใหม่ล่าสุดค่ะ ใส่ไม่ได้ก็เพราะควานใส่เองเลยทีนี้
เท้ากระโปรงอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้ก็เขินอีกแล้ว หนูอย่าดึงลูกอย่าดึงอย่าดึง
อันนี้มัดได้อยู่ตัวนี้
อันนี้มัดได้เนาะเพราะว่าเป
เป็นอย่างนะ
็นยางยืดค่ะ ยี่เลิศหรูอลังการค่ะแม่แม่ค่ะดูค่ะ สวยสวย หนูอย่าดึงอย่าดึงดึงเสื้อทางนี้แล้วพ่อเน่ <laughs> นานแล้วพี่หอมไม่ได้ใส่ชุดค่ะ ใส่ชุดให้แม่แม่ดูก่อน จับปูใส่กระด้งอะไร จะแค่จับปูใส่ชุด <laughs> นี่อยู่ทางหน้านี่
วิ่ง
เขินค่ะเขินไม่กล้าสู้หน้าเลยค่ะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไร นายอิ๋ว ช่องนายอิ๋วภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอะไร
กล้วยหอม Channel แล้วก็ภาษาอังกฤษอะไร
โอ้กล้วยหอม Elephant Thailand
กล้วยหอม Elephant Thailand
โอ้นั่งนั่งอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
แม่ FC ถาม เห็นอะไรไม่รู้สีชมพูชมพูอยู่
ลองชุดลองชุด
<laughs> ลองชุดลองชุดอ่ะ ดูค่ะสวย ดูแม่ค่ะชุดนี้ได้อยู่ค่ะ
ทีนี้ก็ได้อยู่แล้ว
สาวหมอลำซิ่งเหรอ
เช้ากระโปรงเหียน อันนี้มันจะเป็นยางยืด
เป็นยางยืดค่ะตัวนี้ยางยืดได้อยู่ค่ะแกะข้างหน้าแล้วคุณสมพาน
อย่าไปทำ
<laughs>
อะไรอะไร
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนให้แม่แม่ดูก่อนอ่ะมาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
มานี่มา
แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะแม่ค่ะ
นี่
อะไรดิ
เออได้คู่กันเลย
เข้าชุดเลยค่ะแม่เข้าเลยเข้ากันเลยค่ะ
เห็นดูเห็นได้ไหม มาทางนี้ เฮ็ด ดูเฮ็ด เฮ็ดดูดูดู
จริงจริงจริง
มาดูมาดู
จริงจริงจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ค่ะ ดูค่ะซอยขาค่ะ มาแล้วค่ะกระดึบมากระดึบมามือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง อ่ะดูท่าซอยขาค่ะแม่ พอแล้วพ่อเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เอารางวัลมาให้เอารางวัลมาให้
<laughs> รีบให้พ่อเลย โอ้ บอกว่าพอแล้วพ่อ
ยัง โชย
อ่ะอีกลูกอีกอีกอีก เห็นไหมคะมาแล้วท่าซอยขาค่ะ
มือด้วยมือด้วยมือด้วย
มือด้วยมือทำมือด้วยทำมือด้วยลูก ดูค่ะดูกระโปรงกระเพื่อมแน่จะไปในบ้านทำไม
ต้นมาต้นมา เอารางวัล
หนูไม่ต้องอายมาทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้
นี่เอารางวัลก่อน อันนี้ เฮ้ยอย่านอนอย่านอน มา
สำรวจอะไรเนาะดูค่ะ
นี่
กินกล้วยกันกินกล้วยก่อนหนูจะไปไหนโอ้ยจะไปให้ป้าดูความสวยของหอมค่ะจะไปให้ป้าคำคูณดูความสวยค่ะ
ย้อนนี่ นี่รางวัลนี่ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน อะไรมุดเข้าแต่ ปลายาเนี่ย เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นช่วยแม่ก่อนหอมสวยไหม
ให้แม่ดูก่อน
เต้นตึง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 
ดูค่ะ
ตึงตึงมือด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดูค่ะดูมือ
บอมบอมเร็ว
แม่
ตึงตึงตึง
หนู จะเข้าป่าหญ้าทำไม ดูแม่คะดูค่ะไปเต้นในใครดูในป่าหญ้า
สปายา
ไปไปไปโอ้ยโชว์ตรงป่าหญ้า
เอาให้รางวัล ให้รางวัล มาก่อนมาก่อน
หอมบอกว่าสวยที่สุดในซอยก็หอมนี่แหละค่ะแม่
มามา ไป นั่งลงลูก ไปนั่งลง นั่งลง
ไหนนั่ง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 
นั่งนั่งลูกลืมหรอนั่ง เจ็บด้วย
เอาจะหันหน้าไปทางไหนหันหน้าเข้าแต่ป่าหญ้า โอ้แม่ยกไม่ไหวโอ้ย ยกขาไม่ไหวพ่อหมุน
ขาดิขา
มันยกขาไม่ไหวอะพ่อดูค่ะ
โอ้ยจม
บนให้พ่อแล้ว
เก่งเก่งเก่ง ไม่มีโบเนาะไม่มีโบ
โบมี อ่ะเลือกชุดเองเลือกชุดเองหนูจะเอาสีอะไร หนูจะเอาสีอะไรลูก
แล้วมา
มาทางนี้มาทางนี้ให้แม่แม่ดูหน่อยหีดูค่ะเข้าชุดกันเลยค่ะแม่ค่ะเอ๊ะ สวย ดูแม่ค่ะดูค่ะเรามาเยอะ
เอาเพลงด้วยเอาเพลงด้วยเอาเพลงด้วยเพลงนี่
เพลงมาเพลงมาเพลงต้องมาแล้วค่ะ ดูมือค่ะดูมือกับขาค่ะแม่ค่ะโอ้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ฝากค่ะน้องกล้วยหอมด้วยค่ะแม่แม่ค่ะขอบคุณค่ะ